ดีจังเลย มากฐินวัดบ้านระเบิด
ทอดกฐินอีกคราด้วยศรัทธาและบารมี สร้างคุณงามความดี สามัคคีชาวไทย บุญและทานทำกันง่ายๆตั้งใจ ด้วยกายวาจา ศาสนาเสริมส่งญาติโยมศรัทธา
ไม่อยากเอาเมียมาเลย ไม่อยากเอาเมียมาเลยละงานนี้ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเย้ยกลัวเพื่อนมันเย้ยว่ากลัวเมียไอ้จะไม่เอามาก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีเบียร์ต้องขอเบียร์เมียต้องขอเบียร์เมียมาสวยงามไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่ทุนหัวเพราะทำให้ผัวรำคาญจะโมให้ขาดจะโมให้ขาดก็เกรงใจ จะคุยกับแม่ไม้ก็ไม่สนุกเมียตาลูกเป็นไฟต้องนั่งเป็นใบต้องนั่งเป็นใบไม่ได้เมา ไม่อยากเอามาเลยแม่คุณเอ๋ยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วรำคาญมาแล้วรำคาญให้กวนใจ พอยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดเมียคอยสะกิด
โอ้ย เสียงดีมากเลย เฮ้ย เฮ้ย สองมือสวยๆชูขึ้นมารำสวยๆนะจ๊ะพี่ๆจ๋า หากบ่าวบออีสานใต้น้องเอหากบ่าวบออีสานใต้หากบ่าวบออีสานใต้น้องเอหากบ่าวบออีสานใต้น้องหักฮักจะหมดใจ น้องหักฮักจะหมดใจสิเหตุจังใดก็สิได้เป็นแฟน
เชิญทุกท่านนะครับ พร้อมไตรรองก็คือคุณครูพันวัฒน์คุณครูพรนิชาวรนุชและก็
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ผ้ากฐินทานกับผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคุณครูปราณีต ปลื้มเกษรและครอบครัวพร้อมญาติมิตรพร้อมด้วยผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวาย แด่พระภิกษุผู้จำนำพรรษาทั่วไตรมาสในอาวาสนี้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวง ยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่ง กฐินภารกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต
โชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
สังโฆ
สังโฆ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
และเมื่อรับแล้ว
ครั้นได้รับแล้ว
ขอจงกรานใช้กฐินด้วยผ้านี้
ขอจงกรานกฐินใช้ผ้านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
ไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็จะ ยกยอดให้ศิษยา
ผู้มีพระเจ้านะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับโดยเฉพาะพระอธิการลอยนะครับทิตจิตโตเจ้าวาดวัดระเบิกสามัคคีธรรมนะครับอันนี้ถือว่าเป็นกฐินกองแรกของเจ้าวาดนะครับเพราะว่าเพิ่งได้รับตราตั้งเจ้าวาดมาใหม่ๆมานะครับก็เรียกว่าเจ้าวาดป้ายแดงแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับทาง คณะของท่านคุณครูปราณี ปลื้มเกษรนะครับแล้วก็ของคณะญาติลูกหลานของท่านคุณครูปราณี ปลื้มเกษรนะครับแล้วก็ ที่เดินทางมาจากสุราษฎร์ธานีด้วยนะครับระยองชลบุรีศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยนะครับก็มาร่วมด้วยนะครับเรียกว่าได้พบกันนะครับถือว่าเป็นบุญตาได้เจรจาด้วยถือว่าเป็นบุญปากนะครับ และยิ่งเราได้อุปถัมภ์อุปถากกันก็ถือว่าเป็นบุญยิ่งใหญ่นะครับจตุปัจจัยนะครับที่ได้รับมาจากคณะศรัทธาทุกท่านนะครับก็จะให้เกิดประโยชน์สูงสุดของในชุมชนนะครับนั่นก็คือการก่อร่างสร้างศาลานะครับหลังใหม่นะครับเพื่ ให้แล้วเสร็จ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านนะครับ คิดสิ่งใดจงสมดังมโนรส เกียรติปรากฏกำจายไร้ทุกข์เข็ญ บรรลุว่างสุขสมและร่มเย็น ความทุกข์เข็ญทั้งปวงจงล่วงไปเทอญครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ ขอเสียงตบมือให้หน่อยครับ ท่านผู้ใหญ่ประกอบ รัตนโกษา
พระคุณเจ้าทุกรูปนะคะรู้สึกยินดีที่ว่ามีผู้มาร่วมทำบุญด้วยกันมาติดต่อมาหลายปีแล้ว ปีนี้รู้สึกว่ามีผู้มาร่วมทำบุญด้วยกันเยอะมากเลย ขอบคุณสำหรับช่วยกันทำนุบำรุงพระศาสนาให้ยั่งยืนนะคะขอบคุณชาวบ้านระเบิดที่ให้การต้อนรับด้วยดีตลอดมาทำให้เราต้องมาทุกปีเลยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ
เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง โท ปัณณะระโส ยะถา ยะถา ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ
เชิญเชิญเชิญนะโมขอเชิญทุกท่าน มาทอดกฐินด้วยกัน หนึ่งปีมีครั้งท่านจา เจ้าภาพเชิญชวนทุกท่าน นะโมเพชรสุพรรณก็มา ผลบุญนำพา น้องพี่ที่มาอิ่มบุญทุกคน ผลบุญหนุนนำคนไหนทำคนนั้นได้ รวยจนละปะปนกันไป หญิงชายมาร่วมทำบุญ คนจนแล้วก็ทำน้อยหน่อย มีน้อยทำน้อยช่วยสมทบทุน บุญทานเกื้อหนุน ขอให้พวกคุณร่ำรวยร่ำรวย บุญนำพาพี่น้องที่มาทุกท่าน จูงมือลูกหลานร่วมงาน ให้ท่านสมดังใจตน เงินทองละมากองเต็มที่ โชคดีและไม่มีขัดสน ร่ำรวยทุกคน อย่าเจ็บอย่าจนทุกคนโชค
589,844 บาท
หน้าได้ถ้วนหน้า ขอบุญจงหนุนนำพา อายุวรรณะสุขี ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ สุขกายและใจเปรม